วันนี้เวลา สิบเจ็ดนาฬิกายี่สิบนาที สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังวัดตรีทศเทพวรวิหารเขตพระนคร ในการพระราชทานเพลิงศพ ศาสตราจารย์เกียรติคุณวิโชค มุกดามณี ซึ่งถึงแก่อนิจกรรมด้วยโรคมะเร็งต่อมน้ำเหลือง เมื่อวันที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม สิริอายุรวม หกสิบเจ็ด ปี ศาสตราจารย์เกียรติคุณวิโชค มุกดามณี เกิดเมื่อวันที่ แปด มีนาคม สองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก ณ จังหวัดสงขลา เป็นบุตรของนายเม่งเซียและนางลิ่มแซ่ลิ่ม ตั้งแต่วัยเยาว์มีความสนใจในศิลปะหลากหลายสาขา และได้ไปศึกษากับครูที่มีความชำนาญอยู่เป็นประจำ ด้านการศึกษาได้สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาตอนปลายจากโรงเรียนมหาวชิราวุธสงขลา ระดับปริญญาตรีเกียรตินิยมอันดับสอง และปริญญาโท จากคณะจิตรกรรมประติมากรรมและภาพพิมพ์ มหาวิทยาลัยศิลปากร รวมถึงได้สำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญาตรี สาขาการออกแบบกราฟิกและศิลปะร่วมสมัย จากมหาวิทยาลัยโตเกียวกาคุเกอิ ประเทศญี่ปุ่นอีกด้วย ด้านการทำงานได้เริ่มรับราชการครั้งแรกที่วิทยาลัยช่างศิลป์กรมศิลปากร ตำแหน่งอาจารย์สอนวิชาศิลปะ ศาสตราจารย์เกียรติคุณวิโชคมีความขยันหมั่นเพียร มุ่งมั่นในการปฏิบัติงานด้วยความซื่อสัตย์สุจริต และได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชาให้เข้าดำรงตำแหน่งสำคัญสำคัญอาทิ หัวหน้าฝ่ายนิทรรศการศูนย์วัฒนธรรมแห่งประเทศไทย สำนักงานคณะกรรมการวัฒนธรรมแห่งชาติ ผู้อำนวยการหอศิลป์มหาวิทยาลัยศิลปากร และรองอธิการบดีฝ่ายบริหาร มหาวิทยาลัยศิลปากรเป็นต้น ด้านการทำงานศิลปะได้บุกเบิกการสร้างสรรค์ผลงานศิลปะแนวทางสื่อผสม ทั้งในรูปแบบจิตรกรรม เครื่องปั้นดินเผา ประติมากรรม ผลงานจัดวางแนวความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งพัฒนาจากการตระหนักถึงผลกระทบของกระแสสังคมสมัยใหม่ที่มีต่อสิ่งแวดล้อม และวิถีชีวิตของมนุษย์ จากพัฒนาการด้านงานสร้างสรรค์ที่ต่อเนื่อง เป็นที่ประจักษ์ อีกทั้งยังเป็นผู้ถ่ายทอดองค์ความรู้ด้านศิลปะวัฒนธรรมแก่เด็กเยาวชน และแวดวงวิชาการด้านศิลปะเป็นแบบอย่างที่ดีแก่อนุชนคนรุ่นหลัง จึงได้รับการยกย่องเชิดชูเกียรติให้เป็นศิลปินแห่งชาติ สาขาทัศนศิลป์สื่อผสม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า และยังได้รับพระราชทานเครื่องราชอิสริยาภรณ์ชั้นต่างๆ เพื่อเป็นเกียรติคุณแก่วงตระกูลสืบไป อาทิ มหาปรมาภรณ์ช้างเผือก และมหาวชิรมงกุฎ ด้านชีวิตครอบครัว ศาสตราจารย์เกียรติคุณวิโชค มุกดามณี สมรสกับนางนพพรเจริญผลมีบุตรหนึ่งคน